ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ รวมทั้งขอกราบสวัสดีท่านผู้ฟังทาง Facebook ด้วยนะครับ เรื่องราวนี้ครับจะเป็นการเปิดดวงเมืองไทยปี 2565 มาฟังไปพร้อมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร แล้วถ้ามีข้อคิดเห็นตรงไหนกรุณาคอมเมนต์ทักทายบอกกล่าวกันได้นะครับและที่สำคัญกรุณาตั้งสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ดวงเมืองปี 2565 จะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามีคำตอบจากหมอปลายพรายกระซิบและจากหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ ก่อนอื่นเรามาฟังดวงเมืองปี 2565 จากหมอปลายกันก่อนนะครับ ในดวงเมืองปี 2565 หมอปลายเนี่ยได้มีการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองภัยสังคมภัยธรรมชาติและสิ่งที่ประชาชนชาวไทยต้องระวังขั้นสุด หมอปลายได้มีการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในปี 2565 โดยไล่เรียงตั้งแต่ต้นปีกลางปีและปลายปีรวมทั้งภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ต้นปี 2565 หมอปลายได้มีการเริ่มที่เดือนมกราคม คนไทยนั้นจะรู้สึกว่าการดีใจมันเริ่มลดน้อยลงเหมือนกับการว่าโหประเทศเปิดแล้วประเทศเปิดแล้วฉันดีใจฉันจะขายของฉันวางแผนเอาไว้แต่มันไม่เป็นตามหวังเพราะว่าทุกอย่างที่เตรียมเอาไว้มันจะค่อยๆแย่ลงแย่ลงแล้วมันก็จะค่อยๆกลับมาเงียบแล้วทุกคนก็จะพยายามกลับมาสู้เพื่อความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นการสู้เพื่อปากท้องของประชาชนก็จะเห็นในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ หมอปลายยังได้มีการอธิบายว่าความรุนแรงอาจหมายถึงม็อบคนออกมาพูดแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนนั่นคือผล และมันเป็นช่วงรอยต่อที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในกลางปี 2565 ในช่วงเดือน 4 เดือน 5 และเดือน 6 จะเป็นช่วงที่มีการขอความช่วยเหลือดูแล้วน่าจะเป็นคนข้างนอกที่มีความยุติธรรมเข้ามาช่วย น่าจะเป็นลักษณะขององค์กรมากกว่าแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดกั้นหรือเปล่า ส่วนหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นถึงการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายอะไรค่อนข้างเยอะ หมอปลายขยายความว่าแบ่งเป็น2ประเด็น ตอนบอกว่าขอความช่วยเหลือคือเดือน 4 เดือน 5 และเดือน 6 ช่วงนั้นจะมีเรื่องของการที่ซ้อนขึ้นมาด้วยแต่ถ้าถามว่ากลุ่มเดียวกันไหมน่าจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันรู้ทางกันเลยทำให้คนที่ซ้อนไปแบบไม่กลุ้มใจไปแบบสบายใจไปแบบนุ่มนวล มีนุ่นมารองมีเมฆลอยมา ปลายปี 2565 แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นภายในห้องกลมๆนั้นมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็เห็นข่าวดีน่าจะเป็นปลายปีเป็นต้นไป หมอปลายให้ภาพคำว่าข่าวดีก็คือมั่นคงแล้วอยากขายอะไรก็จะขายได้ ปลายอยากจะไปไหนปลายก็จะได้ไปแบบแฮปปี้มีความสุขเพื่อนจะมาหาหนูก็พร้อมยินดีรับเพื่อนเพื่อนก็จะกล้ามาแล้วก็จะกลับมาพัฒนาเศรษฐกิจของเราได้เหมือนเดิม อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube TRNTV และแฟนเพจคนอ่านข่าวทุกท่านท่านฟังมาเนี่ยแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้าง บางคนเนี่ยอาจจะดูว่าสับสนบางคนเนี่ยอาจจะฟังแล้วยังไม่เข้าใจถ้ายังไงลองคอมเมนต์แล้วก็ถามท่านผู้ชมท่านอื่นๆได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ามีใครที่เข้าใจแล้วพอจะตีความออกว่าเป็นแบบไหนกรุณาคอมเมนต์บอกให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันนะครับ ในส่วนของลำดับถัดไปครับท่านผู้ชมจะเป็นในเรื่องราวของภัยพิบัติมาลองฟังไปพร้อมกันนะครับกดไลค์ให้กำลังใจคนอ่านข่าวคนนี้ด้วยนะขอเชิญรับฟังได้เลยครับ ในส่วนของภัยพิบัติและก็ภัยสังคมมารัวขอเตือนเลยว่าอย่าเดินทางเยอะ จริงๆในกลุ่มภาปีหน้าก็เริ่มเห็นแล้วว่าควันจะปะทุตามที่ต่างๆมากขึ้นรวมทั้งประเทศไทยด้วยแต่ว่าประเทศไทยปลายบอกนะส่วนใหญ่เป็นฝีมือของมนุษย์ไฟจะลามแบบเยอะๆกว้างๆดับยากๆก็จะมาอีก ส่วนปลายปีหมอปลายเห็นช่วงเดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 และเดือน 12 น้ำล้วนๆนอกนั้นก่อนหน้านั้นเห็นแต่ควัน หมอปลายเตือนอย่าเดินทางเยอะกลัวนักบินไม่สบายแล้วไม่ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นปลายยังคิดเลยว่าวัคซีนกับยาในอนาคตอะไรใหม่ๆอัปเดตให้ทันถ้าอัปเดตทันการเสียชีวิตแบบคนจำนวนมากจะลดลงเยอะเพราะว่าตั้งแต่ปี 2565 ถึงปี 2567 การเสียชีวิตจากความประมาทของคนจำนวนน้อยจะเกิดขึ้นเยอะ ถ้าหากว่ามีการเดินทางแนะนำว่าไปด้วยวิธีการที่คนน้อยที่สุดขับรถเองหรือไม่ก็มีคนสำรองคนไว้เยอะเพื่อป้องกันความผิดพลาดอย่างเช่นคนเก่งมีอยู่2คนนั่งข้างๆนั่งข้างหน้าพวงมาลัยข้างหลังเบาะอาจจะเพิ่มอีกคนหนึ่งกันเหนียวเอาไว้ผู้ช่วยสำรองคนขับอีก2คนเพื่อความปลอดภัย ต่อจากคำถามที่ว่าจะมีวงการอะไรที่จะทำให้ประชาชนชาวไทยตกตะลึงกันอีกไหมในปีเสือ หมอปลายครับได้มีการตอบผ่านเป็นสัญลักษณ์ว่ามันมีอยู่แล้วค่ะปีหน้ามีทั้งผลไม้แตงโมเอ่ยแตงโมก็มาแรงปีหน้าน่าจะขายดีส้มเนี่ยเป็นเรื่องปกติ คงต้องเจอหนักขึ้น สองผลไม้นี้ค่อนข้างหนัก กับอีกผลไม้หนึ่งอันนี้ไม่รู้จะเปรียบผลไม้อย่างไรวงการหมอดูก็จะสะเทือนอีกจะเจออะไรเยอะแยะมากมายจะขุดคุยจะมีเรื่องของการหลอกคน คนโดนหลอกเรื่องของผีสางนางไม้จะกลับมาให้สนุกอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวงการบันเทิงหมอปลายได้มีการทำนายทิ้งท้ายเอาไว้ว่า วงการบันเทิงนั้นเขาก็อยู่ของเขามันก็เป็นดราม่าเรื่องปกติจะมีคนสร้างนู่นนี่นั่นอยากให้ระวัง เรื่องผู้ชายหนุ่มคิดสั้น ส่วนในเรื่องของที่คนไทยทั้งประเทศอยากจะรู้นั่นก็คือคุณลุงโทนี่จะได้กลับไทยไหม ซึ่งทางหมอปลายได้มีการบอกว่าจะได้กลับมาเที่ยวแต่จะต้องใช้เวลาอีกหลายปีพอสมควรและหมอปลายยังได้บอกอีกว่าถ้าจะกลับมาพูดจริงๆว่ายากอย่ามาเลย เอาคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับท่านผู้ติดตามทุกท่าน และนี่ครับ ก็เป็นการทำนายดวงเมืองในปี 2565 จากหมอปลาย เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปฟังคำทำนายของหลวงพี่อุเทนกันนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และยังไม่ได้กดติดตามกรุณาช่วยกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านข่าวคนนี้ด้วยเถอะนะครับแล้วถ้าใครกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกรุณาคอมเมนต์ทักทายท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับสำหรับคำทำนายดวงเมืองในปี 2565 จากหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้กันครับ หลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ผ่าดวงเมืองปี 2565 ตามตำราโหราศาสตร์สุดสะพรึงเลยเมื่อท่านสามารถมองเห็นเชื้อโรคใหม่ที่จะมาแทนที่สายพันธุ์เดลต้าก่อนที่ประเทศไทยจะมีการพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ มฤตยูกลุ่มดวงเมือง2 ปีโควิดระบาดและโรคใหม่กำลังมา เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา เกิดจันทรคราสมฤตยูกลุ่มดวงเมืองไปนับจากนี้อีก2 ปีหมายถึงความไม่แน่นอน ส่วนมฤตยูหมายถึงความตาย การเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติมันคือเช้งเปลี่ยน idealist อุดมการณ์ freedom เสรีภาพ innovation นวัตกรรมและยังหมายถึงสิ่งที่แปลกประหลาดสิ่งที่ไม่เคยเห็นและยังไม่เคยเป็นรับมือไม่ได้มันคือโรค โรคหาป่าอาจจะกลับมาอีก และเริ่มกลับมาเห็นตัวเลขอีกครั้งโรคกลับมาอุบัติใหม่โรคต่างๆจะมาผสมปนเปดาวรับมือไม่อยู่สิ่งไม่คาดคิดแปรเปลี่ยนคือคนหัวดำไม่กลัวหัวงอกคนรุ่นใหม่ไม่กลัวผู้อาวุโส โรคร้ายแพร่ยาจะมีปัญหาถามว่าวิกฤตกว่าเดิมไหมก็คือจะเจอเหมือนเดิม จะเจอปัญหาเรื่องล็อกดาวน์แน่นอน ถามว่าหลังปีใหม่หรือเปล่าไม่ถึงจะเห็นคลัสเตอร์ใหม่ต่อเนื่อง กระจายจุดพื้นที่สีแดงและไปในที่ที่เป็นกลุ่มก้อนเพราะว่าดาวเนี่ยห้ามเห็นหน้ากันให้แยกจากกันไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ทำบาป อะไรที่เกี่ยวกับผิดศีลห้าทำไม่ได้ สมมุติว่าจะเปิดร้านเหล้าการฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้คลัสเตอร์จะไปที่เหล่านี้โรงฆ่าหมูโรงฆ่าไก่แพกุ้งแพปลา ให้ระวังตัวอยู่เงียบๆอย่าประมาทให้รอบคอบมีสติทุกอย่าง ที่ผ่านมานั้นดาวมันเว้นให้เดือนหนึ่งให้คนเจอหน้ากันแล้วเดี๋ยวจะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ รับมือไม่ได้ตอนนี้เราจึงเห็นยุโรปก็เอาไม่อยู่จึงเห็นไข้หวัดนกระบาดและโลกกำลังจะกลับมาน่าตกใจอีกครั้ง จากตำราดาวได้เขียนเอาไว้ว่าโรคต้องกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งถามว่ามีผลกระทบไหมกระทบแน่นอนดวงเมืองกับดวงโลกผูกกันไว้มันจะต้องเจอปัญหาเหมือนกันดาวมันทำให้คนกำพร้ากลายเป็นขอทานทำให้คนมีปัญหาเรื่องระบบหากิน ถอดรหัสดวงดาวโรคจะกลับมาอีกคุมไม่อยู่รับมือไม่ได้ ตั้งแต่ 20 พฤศจิกายนจะรุนแรงแล้วก็ลุกลามไปทั่วโลกถอดรหัสดวงดาวคือคุมไม่อยู่รับมือไม่ได้ไม่คาดคิดทำให้คนประมาทกินเที่ยวเดินทางและมีสิทธิ์จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมยากจนทำให้โรงพยาบาลโกลาหล เราถอดดวงดาวเพื่อดูระบบบุพกรรมเพื่อรับมือแก้ไข ไข้หวัดนกโควิดจะกลับมาเหมือนเดิมไหม ใช่และรุนแรงไปทั่วโลกลุกลามด้วยถอดรหัสจากดวงดาวคือรับมือไม่ได้คุมไม่อยู่ไม่คาดคิดกินเที่ยวเดินทางจึงกลับไปเป็นเหมือนเดิม กระทรวงสาธารณสุขจะเจอปัญหานับไปจากนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2565 เป็นเวลาอยู่ 4 เดือนครึ่งและต่อเนื่องไปก็คือมฤตยูจะอยู่อีก 2 ปีมฤตยูกุมทั้งหมด 7 ปีทุกหนึ่งราศี ปี 2566 ถึงหมดเราจะเผชิญปัญหานี้ไปอีก 2 ปีทุกคนจะต้องปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับมันให้ได้และต้องรู้วิธีรักษาคนที่เกิดในราศีธาตุลมและก็ธาตุไฟน่าห่วงที่สุดเพราะว่าสองธาตุนี้ตรงกับโรคร้ายพอดีจะติดโรคง่าย โรคระบาดจะระบาดไปในสัตว์ ไก่หมูต้องระวัง ในปี 2566 เชื้อโรคจะหายไป สมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลก ออกมาจากห้องแลบแน่นอน เพราะว่าดาวนั้นเขียนว่าคาดไม่ถึง แต่ถ้าเจอยาก็จะแปลไป แต่เราก็เอาไม่อยู่แล้ว โรคนำเราอยู่1หรือ2ก้าว ใช่ มันจะนำหน้าเราไป ในปี 2566 นั้น โรคจะหายไปใช่ไหม ถ้าเราเขียนว่าสมุนไพรไทยจะดังไปทั่วโลก รักษาโรคได้เยอะแยะเลย ขมิ้นแดงสยาม ขิงข่า เครื่องเทศ ฟ้าทลายโจร ตรีผลา เบญจโลกวิเชียร ดีหมด และจะช่วยชีวิตคนได้เยอะแยะ แล้วจะเจอยาที่รักษาโรคนี้ในไทย ประเทศไทยจะคิดค้นสำเร็จ ใกล้จะพบยารักษาโรคโควิดในไทยแล้ว อีกไม่นานนี้ บ้านเมืองสงบสุขเมื่อถึงเวลา ประเทศไทยจะกลับมาสงบสุข เรียกว่ามีพระเกศมาสถิตกลางเมืองหลวง ในตำราน่าจะเป็นอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นคือจุดรวมจิตใจของประชาชน บ้านเมืองจะสงบร่มเย็นต่อเมื่ออนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งประดิษฐานสำเร็จ เมื่อถามว่านี่เป็นการแก้ดวงเมืองหรือเปล่า หลวงพี่อุเทนตอบเพียงว่าไม่รู้ ม็อบจะมีน้อยและจะหายไปเรื่อยๆ ดาวมันบอกว่าจะสงบ ผู้ใหญ่จะฟังเด็กมากขึ้น ทุกอย่างจะมีทางออก ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนบนโลกนี้ งานที่ได้รับความสนใจ เศรษฐกิจ ทองคำ ขยะ ตลาดหุ้น เพราะฉะนั้น วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคม 2565 ประชาชนจะต้องไม่ประมาท ขยัน อดออม ศึกษาข้อมูลของโรคจากหมอเอาไว้ให้ดี เพราะว่าโรคจะกลับมาอีกครั้ง อุปสรรคขวากหนามในการทำงาน หรือการเดินทาง เศรษฐกิจ สภาวะการเงิน ยังตรึงตัวเราอยู่ แต่มันจะผ่านไปได้ เพราะว่าดวงชะตาบ้านเมืองของเราผูกเอาไว้แข็งมาก จะมีคนเข้ามาเมืองไทย แต่เป็นการทยอยเข้ามา พอผ่าน 29 มีนาคม 2565 ตอนนั้นจะดีมาก ใครทำงานส่งออกดี มันจะเข้าสู่นวัตกรรมเต็มตัว เป็นโลกออนไลน์เต็มตัว พลังงาน ชีวมวล แสงอาทิตย์ การค้าทองคำ หรือเกี่ยวกับขยะก็จะดี ตลาดหุ้นจะดีมาก หลังมีนาคม ปลายๆ เศรษฐกิจการเงินก็จะคลี่คลาย และธุรกิจจะกลับมาดีขึ้น ต่างชาติจะกลับมาเต็มเมืองเลย อดทนเพียง4 เดือนครึ่งเท่านั้น ให้ประคองชีวิต ผ่านเดือนมีนาคม ปี 2565 ไปให้ได้ สิ่งที่อยากจะฝากถึงรัฐบาลและผู้ที่มีอำนาจ สิ้นเดือนมีนาคมในปี 2565 การเมืองของประเทศจะมีความขัดแย้งจะเป็นช่วงรุนแรงที่สุดเราไม่เคยเห็นมาก่อนคำถามเหมือน 6 หรือ 14 ตุลาหรือเปล่า อันนั้นไม่กล้าบอก แต่ถือว่าน่าจับตาเป็นอย่างยิ่งเป็นช่วงวิกฤตของผู้ใหญ่ที่บริหารประเทศบริหารบ้านเมืองต้องเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เอาไว้ให้ดีเพราะคือความแตกแยกหักหลังแข่งแย่งชิงดีแตกฝั่งแตกฝ่ายสะดุดขาตัวเองเป็นช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงการปกครองจะอยู่เป็นเวลา 18 เดือนจนถึงปี 2566 ที่รัฐบาลน่ากังวล หลวงพี่อุเทนยังได้มีการกล่าวตบท้ายด้วยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องระวังล่วงหน้ามันมาเตือนให้เราตั้งรับทุกอย่างเป็นแนวทางหากไม่เกิดขึ้นก็ดีแต่ถ้าเกิดก็ต้องเตรียมตั้งรับเพราะว่าไกด์ไลน์ให้แล้วเตรียมตัวแก้ไขปัญหาระยะยาวเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุดนั่นเอง สุดท้ายนี้ครับทางคนอ่านข่าวขอขอบคุณคำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบและหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube TRNTV และท่านผู้กดถูกใจเพจคนอ่านข่าวท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกรุณาคอมเมนต์และก็มาบอกกล่าวทักทายท่านอื่นๆกันได้เลยนะครับ มาพูดคุยกันนะครับผมแสดงความคิดเห็นกันได้บางทีบางคนเนี่ยนะคนอ่านข่าวจะบอกให้นะครับเขาฟังแล้วเนี่ยเขาอาจจะตีความไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะฟังไม่ทันบางทีเนี่ยเขาอาจจะตีความไปคนละอย่างกับของเรากรุณาลองพิมพ์ความคิดเห็นของท่านลองดูนะครับว่าจะมีใครตรงกับของท่านไหมแล้วเดี๋ยวถ้ามีใครที่กดถูกใจความเห็นของท่านนั่นแหละครับแปลว่าเขาชอบและก็ชื่นชมความคิดเห็นของท่านครับแล้วเดี๋ยวกระผมคนอ่านข่าว TRNTV จะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์จะตามไปกดไลค์ทุกข้อความและจะพยายามกดหัวใจให้กับคอมเมนต์ของครอบครัวคนอ่านข่าวทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงขณะนี้ขออวยพรให้ท่านนั้นสุขภาพดีแข็งแรงมีความสุขเจริญทั้งเงินเจริญทั้งทองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ